โดนทัวร์ถล่มยับเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีที่อ้อพรรทิรานันทเสนครับซึ่งเธอนั้นเป็นภรรยาของติ๊กชิโร่มนัสวินนันทเสนได้มีการโพสต์ภาพของโน้สอุดมแต้พานิชถ่ายคู่กับสามีในอดีตครับแต่เธอนั้นมีการระบุข้อความเอาไว้นะครับว่าวันนี้เคลียร์บ้านเจอรูปนี้มันนานมากแล้วนะน่าจะ 26 หรือ 27 ปีที่แล้วช่วงนั้นพี่มาหาพี่ติ๊กบ่อยมากเชิญเราไปทุกเดี่ยวที่พี่จัดแต่วันเวลาผ่านไปคนเราก็เปลี่ยนอ้อเคยคิดว่าพี่รักเคารพพี่ติ๊กแต่อ้อคงเข้าใจผิดเพราะตั้งแต่พี่เริ่มไปคบคนใหม่ๆวงเล็บพวกที่มีกระแสหิวแสงพี่ก็เลยลืมพวกเราอย่างสนิทพี่ไปร่วมงานวิ่งกับใครต่อใครแต่เวลางานพี่ติ๊กพี่ไม่เคยมาเลยอ้อเคยรู้สึกดีแอบเผลอพิมพ์หาพี่เล่าทุกสุขให้ฟังเพราะในวงการอ้อก็ไม่มีใครไม่เป็นไรการเวลาได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้วสวัสดีขณะที่ใต้โพสต์ของเมียติ๊กชิโร่นะครับยังมีการเม้นอีกว่าจะเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าก็ไม่สำคัญมันอยู่ที่ความต่อเนื่องไม่ทิ้งกันยามทุกข์หรือสุขจำไว้รวมทั้งพวกกะโหลกกะลาพิมพ์ลอยๆไม่ได้ว่าใครขณะที่ชาวเน็ตครับก็ยกขบวนรถทัวร์ไปลงแบบฉ่ำๆเลยครับคุณผู้ชมอาทิพยายามอ่านทำความเข้าใจอยู่นานสรุปสั้นๆคืองอนที่เขาไปมีเพื่อนใหม่ใช่ไหมครับหรือผมเข้าใจผิดครับมีใครเก็บโทรศัพท์ยังคะคนแก่ใช้มือถือก็แบบนี้แหละครับถ้าแค่น้อยใจว่าเขาไม่ใช่เพื่อนที่ตัวเองคาดหวังแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเสียหายคุณก็แค่เฟดตัวเองออกมาไม่ใช่เอารูปเขามาแขวนแล้วโพสต์ในลักษณะแบบนี้ให้คนที่เข้ามาอ่านเข้าใจผิดเอารูปเขามาแขวนให้คนด่าลักษณะแบบนี้เพื่อนเขาทำกันใช่ไหมคะ แน่นอนเลยครับว่าหลังโดนทัวร์ถล่มอย่างหนักก็ทำเอาเมียติ๊กชิโร่เนี่ยนั่งไม่ติดครับล่าสุดเธอต้องออกมาชี้แจงอีกรอบว่าเกิดอะไรขึ้นโดยเมียติ๊กชิโร่นะครับก่อนหน้านี้มีการไปคอมเมนต์โต้ตอบอย่างดุเดือดหลังเจอชาวเน็ตทัวร์ลงสนั่นโดยเธอนั้นก็ทำการลบคอมเมนต์เดือดๆของตัวเองออกไปทั้งหมดแล้วขณะเดียวกันนะครับเธอยังมีการพิมพ์คอมเมนต์จำนวนมากเพื่อเป็นการขอโทษยอมรับว่าทำไปเพราะเธอน้อยใจขอให้ทุกคนให้อภัยเธอด้วยพร้อมบอกรักพี่โน้ตพี่ติ๊กและพี่เสก